ใหม่ S26 Gold มี UHT แล้ว
จากสถานการณ์การระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 องค์การบริหารส่วนตำบลสระกรวด อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ ตระหนักถึงสุขภาพพลานามัยของประชาชนในพื้นที่เป็นสำคัญ จึงนำแนวนโยบายของรัฐบาลจัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการให้ความรู้ในการป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 แก่ประชาชน เพื่อให้ความรู้สร้างความเข้าใจในการป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ตลอดจนข้อควรปฏิบัติในการป้องกันตนเอง การลดการแพร่กระจายของเชื้อ และการจัดทำหน้ากากอนามัย เพื่อป้องกันตนเองและคนในครอบครัวชุมชน โดยมีนายคมสันเจริญพันธ์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสระกรวด อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นประธานเปิดโครงการอบรม ปฏิบัติการให้ความรู้ในการป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ให้แก่กำนันผู้ใหญ่บ้านและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลสระกรวดทุกหมู่บ้าน ทั้งนี้เพื่อเป็นการป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 แก่ประชาชนในพื้นที่เพื่อไม่ให้เสี่ยงต่อการสัมผัสโรค และเป็นการป้องกันตนเองครอบครัว ที่สำคัญประการหนึ่งคือการสวมหน้ากากอนามัย เพื่อป้องกันการระบาดของโรค โดยมีวิทยากรสอนวิธีการทำหน้ากากอนามัย เพื่อใส่ป้องกันเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ภายในครอบครัว
ซื้อยามาฮ่าฟินวันนี้รับประกันทั้งคัน 5 ปี ไม่จำกัดระยะทาง ข้อเสนอฟินขนาดนี้เป็นใครก็ต้องรีบ วันนี้ถึง 30 มิถุนายน 2563 ยามาฮ่าฟินฟินกว่าก็โดนกว่า
โสมที่ดีในโสมพลัส อร่อยจริงนะโสมพลัส ดื่มเลยนะโสมพลัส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 โสมพลัสโสมพลัสโสมพลัสโสม
โสมพลัสเครื่องดื่มผสมโสมเกาหลีสกัดแท้ 100% มีวิตามิน A และวิตามิน B12 สูง
โสมที่ดีในโสมพลัส อร่อยจริงนะโสมพลัส โสมพลัส อร่อยจริง 10 บาท